ย้อน มาถามทุกท่าน ที่กำลังฟังอยู่ในปัจจุบันนี้สิครับ และท่านยังไม่มีโอกาสเข้ามาฝึกและปฏิบัติ ท่านอยากรู้ไหมครับว่าเมื่อท่านตั้งใจเข้ามาฝึกและปฏิบัติแล้ว ความเป็นพระโสดาบันนั้นจะเกิดได้จริงหรือไม่จริง ก็อยู่ทุกท่านล่ะครับว่าทุกท่านจะมีความตั้งใจมากน้อยแค่ไหน วิธีการฝึกและปฏิบัติตามปฏิปทาขององค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำท่านนั้นเป็นวิธีการฝึกปฏิบัติครับ ที่ง่าย และง่ายที่สุด และที่สำคัญครับด้วยเมตตาด้วยบารมีขององค์หลวงพ่อท่านครับใครที่สามารถรักษากำลังใจในแต่ละระดับขึ้นไปตั้งแต่พระโสดาบันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดีพระอนาคามีก็ดีครับหลวงพ่อท่านจะเมตตาแจ้งครับกับผู้ที่มีความสามารถพิเศษครับ และก็จะแจ้งว่าท่านนั้นสามารถ บรรลุธรรมถึงระดับไหนแล้ว จุดหลักใจความสำคัญครับอยู่ที่ผู้ฝึกและปฏิบัติครับว่าเมื่อจิตของท่าน มีความละเอียดมีความสะอาดของจิตมากเพิ่มขึ้นแล้ว สิ่งหนึ่งครับที่ท่านจะสามารถ สัมผัสได้ คือจิตของท่านมีความสะอาด พอมีความสะอาดแล้วปุ๊บเนี่ย ถ้าจิตของท่านถึงระดับใดระดับหนึ่งเช่นถ้าเดิมจิตของท่านเป็นพระโสดาบัน ท่านยกระดับเป็นพระสกิทาคามีมรรคอารมณ์ของท่านก็จะมีการเปลี่ยนแปลง พอเปลี่ยนแปลงในทิศทางไหน ก็ต้องตอบว่าเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดี พอเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีแล้วระดับจิตของท่าน ถึงระดับของพระสกิทาคามีมรรค ท่านก็จะได้รับการประกาศแล้วมาเทียบดูกำลังจิตของท่านดูสิครับว่า เปลี่ยนแปลงจริงไหม ถ้าท่านอยากรู้ตรงส่วนนี้ เรียนเชิญครับ ขอให้ทุกท่านเข้ามาฝึกในกลุ่ม ทุกท่านสบายใจได้นะครับการฝึกในกลุ่มนี้จะไม่มีการเรียกรับเงิน แม้แต่สตางค์แดงเดียว ไม่มีการเก็บค่าฝึกค่าปฏิบัติแม้แต่บาทเดียวเลยครับดังนั้นท่านสบายใจได้นะครับว่ากลุ่มนี้นะ ไม่มีการเรียกรับเงินเลย ถ้าเกิดว่าท่านไหนทราบ ว่าห้องไหน เรียกรับเงินกรุณานะครับ โทรหา ครูของท่านก็ได้ ถามแอดมินก็ได้ครับทุกคนเลยและแจ้งมา ข้อความนั้นจะถึงผมทันทีและผมจะดำเนินการจัดการโดยทันทีครับเพราะว่าองค์หลวงพ่อท่านสั่งไว้ว่า ห้ามเรียกรับค่าฝึก แม้แต่บาทเดียว ห้าม เรียกรับเรี่ยรายเงินแม้แต่บาทเดียวเหมือนกัน นะครับนี่คือคำสั่งขององค์หลวงพ่อท่านหลวงพ่อท่านสั่งไว้ ไม่ว่าด้วยกรณีใดๆก็แล้วแต่ไม่ว่ากรณีเรี่ยรายทำบุญก็ไม่มีครับ เรียกรับค่าฝึกค่าสอนก็ไม่มีเลยดังนั้นท่านสบายใจได้